สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพจที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันอาทิตย์ครับก็เลย อาจารย์นั้นอารมณ์ดีนะฮะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันความรู้ อีกสักรอบหนึ่งนะครับก็ถือว่า ยิ่งเยอะยิ่งดีนะการให้พี่น้องที่รักนะ ก็ทักทายนะครับพี่น้องแฟนเพจนะครับทักทายพี่น้องที่จะเข้ามาเรียนในคอร์สออนไลน์ใน อนาคตนะครับเพราะว่าคอร์สนี้จะกลายเป็นคอร์สเจาะลึกพระสมเด็จนะครับในอนาคตนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กรุณาเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามา เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยว อาจารย์นันขอแชร์ไปตามช่องทางต่างๆที่มีอยู่สักครู่ก่อนนะฮะ แล้วก็ พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ เป็นค่าครูนะฮะอย่างแรกอย่างที่สองก็แบ่งปันความรู้เป็นวิทยาทานฮะ แต่อนาคตนะครับอาจารย์เรียนไว้ก่อนนะครับว่าคอร์สนี้จะไปเป็นคอร์สออนไลน์เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้พี่น้องก็ถือโอกาสนะครับในการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ดูว่าสไตล์การสอนของอาจารย์เป็นยังไงสไตล์การเรียนรู้เป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าอนาคตข้างหน้านั้นนะครับเราจะผลิตคอร์สออนไลน์ขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องได้ ศึกษาเรียนรู้นะครับไปพร้อมๆกัน วันนี้จะพาพี่น้องที่เคารพเรามาเจาะลึกเนื้อโกเดเจาะลึกเนื้อโกเดเจาะลึกเนื้อโกเดนะซึ่งถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความ งดงามอย่างยิ่งยวดนะครับเป็นพระสมเด็จยุคปลาย เป็นพระสมเด็จยุคสุดท้ายปีพ.ศ. 2415 นะครับ เป็นพระสมเด็จที่ไม่มีการตัดขอบเป็นพระสมเด็จกรอบสำเร็จรูป เป็นพระสมเด็จที่ไม่มีการตำด้วยครกแต่จะใช้เครื่องบดยาในการบดเนื้อทำให้ละเอียด เนียนนุ่มพี่น้องที่รักทุกท่าน ท่านใดยังไม่ นะครับชัดเจนในเรื่องของความรู้พื้นฐานนะครับอย่าลืมนะครับ เข้าไปเรียนตอนนี้อาจารย์นัน ลดราคาแบบเพื่อให้พี่น้องทุกคนได้เข้าไปเรียนนะครับ299 บาทจาก999 บาทนะครับ กับ12ความรู้องค์ความรู้พื้นฐานของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นคอร์สเบื้องต้นนะฮะต้องไปเรียนนะครับถึงจะทะลุนี่เป็นคอร์สเจาะลึกนะครับ ท่านก็จะต่อยอดได้เฉพาะท่านที่มีองค์ความรู้พื้นฐานเท่านั้นนะครับ เพราะว่านี่เราจะพูดเจาะลึกเฉพาะเนื้อโกเดหลักการดูเทคนิคการดูเทคนิคการวิเคราะห์เทคนิคการ จดจำเทคนิคการพิจารณาแบบง่ายๆในสไตล์ของอาจารย์นันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่ ยังไม่ได้จ่ายเงินไปเรียนนะครับตอนนี้อาจารย์นันลดราคาเหลือ299 บาทแล้วถ้าหากมีการถามมานะครับในความรู้พื้นฐาน จะไม่มีการตอบนะครับเพราะว่าถือว่าเปิดโอกาสให้พี่น้องได้เข้าไปเรียนรู้ถ้าจ่ายเงิน299 บาทไม่ได้นะครับก็แสดงว่า ท่านไม่ใช่คนที่รักพระสมเด็จอย่างแท้จริงยกเว้นท่านจะเก่งแล้วมีความเชี่ยวชาญแล้วอาจารย์นั้นไม่ว่านะครับแต่ถ้ายังไม่เก่งยังไม่เชื่อมั่นยังไม่เชี่ยวชาญยังไม่มีความรู้พื้นฐานที่ดีพอต้องเข้าไปเรียนคอร์สพื้นฐานเพราะว่าอาจารย์นั้นลดราคา ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะครับ299 บาทนั้นถือว่าถูกที่สุดให้พี่น้องได้เข้าไปเรียนรู้กัน เป็นการจ่ายแค่ค่าครูเท่านั้นแหละนะฮะ ทักทายพันตำรวจโทสมพงษ์เสนางามกราบขอบพระคุณอาจารย์ครับท่านอนุสรณ์ไทยไลฟ์นะครับขอบพระคุณนะครับท่านสิทธิ์เศรษฐีเรือทองท่านยุทธนานะครับแล้วก็พี่น้องอีก14ท่านขอบคุณนะครับอย่าลืมนะฮะแชร์ส่งต่อความรู้เป็นวิทยาทานนะฮะ วันนี้เราจะพาพี่น้องมาเจาะลึกเนื้อโกเดซึ่งถือว่าเป็นพระ ที่งดงามที่สุด นะฮะงดงามทั้งพุทธศิลป์งดงามทั้งเนื้อหางดงามทั้งรูปแบบงดงามมากพี่น้องที่รักครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อาจารย์นันอยากให้พี่น้อง ใช้มือถือยิง QR Code Line Official อาจารย์นันนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเป็น เพื่อนใน Line Official เผื่ออาจารย์นันจะส่งข้อมูลดีๆอะไรต่างๆเพราะว่า Line Official นั้นสามารถ broadcast หรือว่าส่งข้อมูลได้ในครั้งเดียวพร้อมๆกัน บางทีถ้าเราจะส่งข้อมูลไปให้เพื่อนทุกๆคนนะครับหรือว่าคนที่สนใจพระเครื่องโดยเฉพาะเนี่ยมาส่งทีละคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องท่านใดศรัทธาเชื่อมั่นแล้วก็ เชื่อว่าการเป็นเพื่อนกับอาจารย์นันได้สิ่งที่ดีก็ต้องยิง Line Official นี้นะครับเป็นเพื่อนด่วนเลยนะฮะ LINE ธรรมดานั้นถือว่าเป็นเรื่อง หน่อมแนมไปแล้วนะครับในปัจจุบันนะฮะถ้าเราจะดิวธุรกิจดิวงานกันรักกันจริงๆต้องเป็นเพื่อนใน Line Official เอามือถือขึ้นมายิงตอนนี้เลยครับ หรือว่าจะเซฟรูปไว้ก็ได้นะฮะ วันนี้เรามาดูกันว่า นะครับ พระเนื้อโกเดมีหลักการพิจารณาอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์นะครับกราบขอบพระคุณตำรับตำราพระสมเด็จต่างๆซึ่งอาจารย์นันก็ได้ร่ำได้เรียนมานะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับเว็บไซต์ดูพระ .blogspot.com นะฮะซึ่งถือว่าเป็น เว็บไซต์ที่ถ่ายรูปพระและมีข้อมูลพระที่ยอดเยี่ยมนะครับพี่น้องสามารถไปติดตามได้วันนี้อาจารย์นันก็ขออนุญาตนำรูปที่ท่านถ่ายไว้มาเป็นวิทยาทานบางรูปนะครับ แล้วก็ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ข้อมูลต่างๆทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลเชิง ศึกษาในแนวอนุรักษ์นะครับเป็นการศึกษาในเชิงอนุรักษ์หรือแนวอนุรักษ์นะครับย้ำนะครับอนุรักษ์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 นะครับเพราะนั้นพี่น้องท่านใดที่อยู่ในสายสากลแล้วก็ไม่สามารถเปิดใจรับสายอนุรักษ์ได้นะครับก็บล็อกอาจารย์นั้นไปซะนะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องท่านใดเปิดใจเรียนรู้นะครับเหมือนมีตาสองตาหูสองหูแขนสองแขน เรารับได้เราเรียนรู้เรามีข้อมูลที่จะต่อยอดก็ยินดีเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับพี่น้องที่รักเพราะความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าความรู้เป็นสิ่งที่เราสามารถนำไปต่อยอดได้นะฮะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับข้อมูลดีๆในทุกแหล่ง ทีนี้เรามาดูประวัติโกเดครับเนื้อโกเดจริงๆแล้วนะครับในข้อมูลพื้นฐานก็จะคุยเรื่องยาวเลยนะครับคุยยาวนะครับผู้น้องต้องกลับไปเรียนในข้อมูลพื้นฐานแต่วันนี้จะให้ข้อมูลง่ายๆนะครับเราจะไม่คุยประวัติอะไรยืดยาวมากนักนะฮะแล้วก็จะไม่คุยในเรื่องของบล็อกปีพ.ศ. 2415 ด้วย นะครับเพราะต้องการให้พี่น้องกลับไปเรียนพื้นฐานด้วยนะฮะแต่เราจะมาบอกว่า พระเนื้อโกเดนั้นเป็นพระที่อยู่ในบล็อก สุดท้ายก็คือปีพ.ศ. 2415 เป็นบล็อกที่ไม่มีกรอบกระจกนะครับเป็นบล็อกที่ไม่มี เขาเรียกว่าการตัดขอบอาจารย์นันใช้คำพูดผิดเป็นบล็อกสำเร็จรูปนะ3ชิ้นหน้าหลังแล้วก็ข้างนะครับประกบเข้าหากันนะฮะ ประวัติเนื้อโกเดนั้น มีเรื่องเล่านะครับนานมามากนะครับโกเดนี่เป็นชื่อของคนจีนพ่อค้าคนจีนนะครับที่คลองรังสิตสมัยก่อนนะครับการไปมาค้าขายจะใช้เรือใช้คลองรังสิตนะครับ ก็ท่านก็ได้นำพระที่เป็นเนื้อเนี้ยมาให้เซียนพระแถวท่าพระจันทร์แถวสนามหลวงแถวนะครับได้พิจารณาปรากฏว่าเซียนพระ ในยุคนั้นไม่เคยเห็นเนื้อพระนี้เลยแล้วก็ รวมหัวกันบอกว่าตีว่าพระนั้นเป็นพระเก๊ นะเพราะว่าไม่เคยเห็นพระสมเด็จที่เนื้อละเอียดไม่เคยเห็นพระสมเด็จที่โอ้โหเนื้ออะไรจะละเอียดขนาดนี้แล้ว ขอบอะไรจะแบบคมกริบขนาดนี้นะครับไม่เคยเห็นก็รวมหัวกันแล้วก็ตีบอกว่าพระเก๊ แต่ไม่รู้ยังไงครับได้กลับมาพูดคุยรวมกลุ่มกันแล้วก็ตัดสินใจ ลงความเห็นว่าพระ ที่โกเดเอามาให้นั้นน่ะเอามาให้ชมนั้นเป็นพระแท้ และก็ด้วยการที่ไปว่าไปต่อว่าไป ฟันธงว่าพระเนื้อโกเดของโกเดนั้นเก๊ก็เลยตัดสินใจทั้งที่ตั้งชื่อนะเป็นอนุสรณ์ให้กับคนที่เอามาโกเดนั้นว่าพระสมเด็จเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อโกเดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานี่คือประวัติคร่าวๆของพระสมเด็จเนื้อโกเดนะฮะ จริงๆโกเดไม่ได้เกี่ยวกับการสร้างพระเลยโกเดก็ไม่ได้มีส่วนอะไรกับสมเด็จโตเลยแต่โกเดมีพระเนื้อแบบนี้ไว้ครอบครองไม่รู้ว่าได้มาจากไหนไม่รู้ว่าอย่างไรนะครับแต่มาปรากฏชื่อว่าชื่อโกเดเป็นคนเอามาเปิดเผย เซียนพระก็เลยตั้งชื่อให้เป็นอนุสรณ์นะครับ แล้ว พุทธลักษณะนะครับมันไปเข้าข่ายเข้าหลักการของพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคสุดท้ายหรือว่าบล็อกที่ หลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับได้ สร้างสรรค์ขึ้นมาพร้อมกับสมเด็จโตก่อนที่สมเด็จโตจะมรณภาพ ท่านได้แกะบล็อกแม่พิมพ์ขึ้นมาบล็อกหนึ่งเป็นบล็อกที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะว่าหลวงวิจารณ์นั้นได้เอาบล็อกต่างๆมาแก้ไขข้อบกพร่องทั้งหมดนะครับทำให้บล็อกนี้เป็นบล็อกที่สวยงามที่สุดสมดุลที่สุดงดงามที่สุดของ หลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าพูดถึงเรื่องบล็อกก็คือการเอาหลวงวิจารณ์บวกหลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์นั้น ในเรื่องของส่วนเว้าส่วนโค้งในเรื่องของมิตินั้นสุดยอดหลวงวิจิตรนั้นจะเน้นในเรื่องของสมดุล พี่น้องท่านใดยังไม่เชี่ยวชาญกลับไปเรียนคอร์สพื้นฐานเดี๋ยวนี้เลยนะฮะไปขอเข้ากลุ่มเรียนแล้วก็โอนเงินซะ299 บาทจะได้ทราบเวลาอาจารย์นั้นพูดจะได้ต่อยอดได้นะครับ ไม่ใช่มัวมโนอะไรต่างๆนะครับเราต้องเลิกมโนเราต้องมีพื้นฐานความจริงนะครับมีพื้นฐานที่แน่นเราถึงจะต่อยอดสมเด็จได้นะครับ ไม่งั้นเราจะเจอคำพูดที่ว่าสมเด็จเสร็จทุกรายเสร็จทุกคนก็เพราะว่าเราไม่ศึกษาเรียนรู้เปิดใจเปิดอกเปิดใจเรียนรู้อย่างแท้จริงเราก็จะเป็นเขาเรียกว่า คนที่ตาบอดคลำช้างตลอดชีวิตนะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเพราะฉะนั้น หลักการดูพระสมเด็จนะครับตามสไตล์ของอาจารย์นันแล้วสรุปมาให้เพียง4ข้อง่ายๆถ้าดูตามหลักนี้ไม่มีพลาดนะครับเพราะว่า เรา พิจารณาจากเหตุและผลนะครับว่าพระยุคนี้เป็นพระยุคสุดท้ายของสมเด็จโตกับหลวงวิจารณ์เจรไนยได้ทำบล็อกแม่พิมพ์ขึ้นมาเป็นบล็อกสำเร็จรูปเพราะฉะนั้นจะไม่มีการตัดขอบ และก็เนื้อนั้นจะละเอียดมากนะครับจุดแรกที่จะพิจารณาก็คือเนื้อละเอียดมากเพราะว่า ไม่ใช่การใช้ครกตำแต่จะเป็นคล้ายการใช้เครื่องบดยานะครับในการบดเพราะฉะนั้นเนื้อหาจะเข้ากันละเอียดมากเลยเป็นเนื้อละเอียดนะครับอันที่สองพิมพ์จะเป็นมีความสมดุล เพราะว่าหลวงวิจารณ์นั้นได้เอาพิมพ์ต่างๆข้อบกพร่องต่างๆมาแก้ไขนะครับจะมีความสมดุลนะครับคือเกิดจากหลวงวิจารณ์บวกหลวงวิจิตรนะฮะ ข้อที่3ขอบจะเป็นขอบสำเร็จรูปจะไม่ตัดขอบนะฮะข้อที่4หลังจะเป็นหลังที่ไม่มีการปาด นะครับหรือ นะครับไม่มีการเขาเรียกว่าเอาอะไรมากดมาอะไรต่างๆนะครับจะเป็นหลังสำเร็จรูปเพราะฉะนั้นด้านหลังถ้าเนื้อเต็มก็จะเป็นหลังเรียบถ้าเนื้อไม่เต็มมันก็จะมีส่วนโบส่วนยุบนะครับส่วนที่หลังมันเขาเรียกว่ากดไม่โดนกดไม่ติดมันก็จะกลายเป็นลักษณะของปูนนะครับ หลังคล้ายๆปูนที่ไม่ได้ฉาบนะฮะปูนที่ไม่ได้ฉาบนะฮะเป็นคำจำกัดความง่ายๆนะครับปูนที่ไม่ได้ฉาบนะพี่น้องลองดูแล้วกันนะครับว่า เนื้อหาทั้งหมดนี้นะครับการพิจารณาทั้งหมดนี้ เป็นข้อมูลเบื้องต้นเพื่อให้พี่น้องได้ไปต่อยอดนะครับในเชิงอนุรักษ์ในสายอนุรักษ์ย้ำนะครับอนุรักษ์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 นะครับ นะเพราะว่าพี่น้องสายสากลหลายท่านเข้ามาคอมเมนต์ในทางที่เสียหายหาย อาจารย์นั้นไม่ต้องการให้มาอวดรู้อวดเก่งอวดตนนะครับเพราะว่าทุกคนก็มีครูบาอาจารย์ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเล่นพระด้วยใจที่เป็นกลางนะครับทางใครทางมันนะครับแล้วก็ มีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไม่ใช่มาสวดพระคนอื่นอวดตัวเองว่าเก่งนะครับเลอเลิศประเสริฐศรีอย่างนั้นครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนอาจารย์มาแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ฟันธงพระผู้ใดนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านและความรู้นี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้น เราจะใช้หลักการนี้ในการศึกษาเรียนรู้นะครับ4ข้อนี้ในการดูพระเนื้อโกเดเรามาดูกันครับองค์แรกครับ นี่คือลักษณะของพระเนื้อโกเดนะฮะเป็นพระที่หนึ่งเป็นไงครับเนื้อละเอียดเนียนแน่นละเอียดไหมครับเนื้อละเอียดมากนะฮะเนื้อละเอียดเพราะว่าเกิดจากการใช้เครื่องบดยาไม่ใช่การโขลกการตำเพราะฉะนั้นเนื้อจะละเอียด เม็ดมวลสารจะเป็นลักษณะเป็นจุดๆๆเท่านั้นเองนะครับโอกาสน้อยมากที่จะเห็นเม็ดใหญ่ๆยกเว้น เม็ดผงพุทธคุณเพราะว่าเม็ดผงพุทธคุณจะเกิดจากการจับรวมตัวกันในภายหลังนะครับรวมตัวกันนะครับ นอกนั้นจะเป็นเม็ดมวลสารที่เป็นเพียงจุดๆเท่านั้นเราจะไม่เห็นเม็ดผงอย่างอื่นนะครับมวลสารอย่างอื่นที่เป็นเม็ดใหญ่ๆเพราะว่าเนื้อโกเดอย่างที่เรียนไปเป็นเนื้อที่เกิดจากการใช้ครกบดยานะครับ อันที่สองครับขอบจะเป็นขอบสำเร็จรูปนะฮะขอบจะเป็นขอบสำเร็จรูปเพราะว่าไม่มีการตัดขอบ นะครับ แล้วบล็อกแม่พิมพ์จะเป็นบล็อกที่มีความสมดุลเกิดจากการผสมผสานระหว่างหลวงวิจิตรนฤมลกับหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับคนที่แกะบล็อกแม่พิมพ์คือหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ สไตล์ของหลวงวิจิตรก็คือความสมดุลเห็นไหมครับไหลสมดุลนะครับองค์พระตั้งตรงสไตล์ของหลวงวิจารณ์ก็คือลักษณะของความคมชัดลึกนะครับ V shape ต่างๆนะครับพุทธลักษณะเพราะนั้นจึงออกมาเป็นพระที่สมบูรณ์แบบมาก บล็อกแม่พิมพ์ส่วนใหญ่จะสมดุลนะครับ แล้วการพิจารณาด้านหลังหลังจะไม่มีการปาดเพราะฉะนั้นหลังก็จะเป็นการกดลงไปถ้าเนื้อตรงไหนที่โดนก็จะเป็นลักษณะการกดแบบนี้เนื้อตรงไหนที่ไม่โดนหมายถึงว่าใส่เนื้อไม่เต็มมันก็จะโบลงมันก็จะเป็นโบอย่างนี้เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ก็คือเป็นลักษณะเหมือนปูนไม่ได้ฉาบ เหมือนปูนไม่ได้ฉาบพี่น้องเข้าใจนะฮะเหมือนปูนไม่ได้ฉาบเหมือนปูนไม่ได้ฉาบ นี่คือเอกลักษณ์ของการดูด้านหลังนะครับองค์แรกนะครับ องค์ที่สองครับ ภาพที่สองก็จะเป็นให้เห็นว่า กรอบสำเร็จรูปปีพ.ศ. 2415 นั้นเป็นกรอบที่ไม่มีการตัดขอบด้วยตอกตัดด้วยอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นขอบจะเสมอกันพี่น้องครับจะมีความเสมอกันนะฮะเรียบ ทั้งบนทั้งล่างจะเสมอกันนะครับมีความเสมอกันมีความเรียบจะแตกต่างจากพระสมเด็จวัดระฆังที่เป็นตอกตัดอย่างสิ้นเชิงนะฮะเป็นพระยุคปลายเป็นพระที่มวลสารเนื้อหาสมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะก่อนที่สมเด็จโตจะมรณภาพนะครับ สายสากลจะตีเก๊ก็เป็นเรื่องของสายสากลนะครับแต่ว่าในเชิงอนุรักษ์นั้นถือว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งนะครับนานาจิตตังนะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านอาจารย์นันมีหน้าที่ส่งมอบองค์ความรู้เพื่อให้พี่น้องได้ไปพิจารณาต่อยอดนะครับในระดับที่พี่น้องต้องการนะครับ ลักษณะของเนื้อพระเราดูดีๆเห็นไหมครับจะมีความละเอียดมากมีความละเอียดสูงมากนะครับขณะเดียวกันนะครับถ้าเราส่องดูก็จะมีความหนึกความนุ่มเหมือนเดิมเหมือนพระสมเด็จวัดระฆังเหมือนเดิมนะครับ มีความหนึกความนุ่มนะครับมีส่วนผสมของน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับมีความละเอียดนะฮะ งดงามอย่างยิ่งยวดนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของเนื้อพระโกเดนะฮะ นี่ครับงดงามมากๆนะครับไม่ว่าจะดูมุมไหนนะครับสวยงามอย่างยิ่ง กรอบก็จะเป็นกรอบสำเร็จรูปนะครับเนื้อพระมีความละเอียดสวยงามซึ้งนะพี่น้องที่รักครับ ลักษณะของหลังที่ว่าปูนไม่ฉาบจะเป็นอย่างนี้นี่คือลักษณะเอกลักษณ์ของหลังที่ปูนไม่ฉาบ ส่วนไหนที่กรอบสำเร็จรูปมันกดถึงนะฮะหรือว่าไปโดนขอบสำเร็จรูปนะฮะโดนกรอบกดลงไปก็จะเป็นลักษณะแบนบี้แบนอย่างนี้ ส่วนไหนที่เนื้อพระมันไม่เต็มก็คือการใส่เนื้อพระเนี่ยมันใส่ไม่พอดีกับบล็อกใช่ไหมฮะ บางครั้งเราเนื้อพระมาเห็นปั้นเป็นลูกกรแล้วก็กดไปถ้าเนื้อพระเยอะมันก็จะโดนหมดแต่เนื้อพระมันน้อยส่วนที่ไม่มีเนื้อพระมันก็จะโบเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของปูนที่ไม่ได้ฉาบนะครับพี่น้องคงเคยเห็นช่างปูนที่ทานะครับที่เขาเรียกว่าอะไรนะช่างปูนที่ก่อกำแพงนะครับแล้วก็เอาปูนมาฉาบฉาบฉาบแล้วก็ไม่ได้ฉาบมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือเอกลักษณ์การดูพระเนื้อโกเดนะฮะ องค์นี้ก็สวยงามมากนะครับเนื้อจะเป็นโทนละเอียดแบบนี้ เราจะเห็นเม็ดมวลสารที่เป็นเม็ดใหญ่ๆชนิดเดียวก็คือเม็ดผงพุทธคุณเท่านั้นนี่คือเม็ดผงพุทธคุณเม็ดผงพุทธคุณเม็ดผงพุทธคุณนะครับ นอกนั้นจะเป็นมวลสารละเอียดเนียนนุ่มทั้งหมดนะครับจะเป็นลักษณะแค่จุดเท่านั้น เม็ดผงพุทธคุณนี้ไม่ได้เป็นก้อนมาแต่แรกนะครับเม็ดผงพุทธคุณนั้นเป็นผงนะครับในการโรยแต่ว่าการเวลาผ่านไปเม็ดผงพุทธคุณนั้นก็จะจับรวมตัวกันเป็นก้อนแล้วก็จะเซ็ตหดตัว ทำให้เกิดร่องนะครับเกิดร่องระหว่าง เนื้อหามวลสารของพระกับมวลสารของผงพุทธคุณนะครับ เพราะว่าแรงตึงแรงเซ็ตแรงรั้งไม่เท่ากันแรงตึงผิวไม่เท่ากันจึงทำให้เกิดร่องนะครับทำให้เกิดร่องข้างๆนี้นะฮะอันนี้อธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับนี่ครับทำให้เกิดร่องนะฮะทำให้เกิดร่อง ทำให้เกิดร่องเหมือนเราโยนหินลงโคลนนะเหมือนเราโยนหินลงโคลนนะครับ เนื้อหางดงามอย่างยิ่งด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของปูนไม่ฉาบเห็นไหมครับลักษณะปูนไม่ฉาบ ขอบจะเป็นขอบสำเร็จรูปไม่มีการตัดขอบนะฮะไม่มีการตัดขอบนะครับนี่คือ เอกลักษณ์ของพระเนื้อโกเดบล็อกแม่พิมพ์นั้นจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับที่เน้นความสมดุลนะครับแล้วก็แหลมข้อมุมสองด้านฐานแล้วก็หลวงวิจารณ์เจรไนที่มีความ เขาเรียกว่าคมชัดลึกมิติของรักแร้มิติของอะไรต่างๆคมชัดลึกมากพี่น้องที่รักครับ เมื่อสุดยอดของผู้แกะบล็อกสองท่านมารวมกันก็จะกลายเป็นสุดยอดของบล็อกแม่พิมพ์ที่ถือว่าสุดยอดที่สุดนะฮะในยุคปลายปีพ.ศ. 2415 นะครับผม งดงามมากองค์นี้นะครับ นี่คือขอบนะฮะขอบจะเสมอกันนะครับเพราะว่าไม่มีการตัดขอบเป็นขอบสำเร็จรูปกรอบสำเร็จรูปนะครับป๊อกเข้าไปแกะออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยพี่น้องที่รักครับคือจบในคราเดียวนะครับไม่มีการมาปาดขอบปาดอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับนี่อีกองค์หนึ่งนะครับเราก็จะมีพุทธลักษณะ พิมพ์ทรงจะสมดุลนะฮะจะสมดุล นะครับเพราะว่าเป็นพิมพ์ที่มีการแกะนะครับแก้ไขข้อบกพร่องทั้งหมด ส่วนใหญ่ถ้าเป็นของหลวงวิจารณ์นะครับเส้นซุ้มฝั่งขวานี่จะโยฝั่งซ้ายจะชันแต่เมื่อมารวมกับของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับซึ่งสมดุลอยู่แล้วก็จะกลายเป็นความสมดุลบวกกับความวิจิตรความงดงามส่วนเว้าส่วนโค้งต่างๆจึงกลายเป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่สมบูรณ์แบบมากนะครับเนื้อโกเดเนื้อก็สมบูรณ์แบบพิมพ์ก็สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วมวลสารจะเป็นมวลสารละเอียดนะครับยกเว้น เม็ดผงพุทธคุณเท่านั้นนะฮะยกเว้นเม็ดผงพุทธคุณเพราะว่าเม็ดผงพุทธคุณเกิดจากการรวมตัวกันทีหลังนะครับเกิดจากการจับการรวมตัวกันทีหลังถ้าเราซูมเราจะเห็นเนี่ย เกิดจากการจับการรวมตัวกันทีหลังและ จากการเซตการรั้งการหดตัว แรงตึงผิวไม่เท่ากันทำให้เกิดร่องเหมือนเราโยนหินลงโคลนนะครับเหมือนเราโยนหินลงโคลนไม่สามารถปลอมแปลงได้ร่องแบบนี้นะครับไม่สามารถปลอมแปลงได้ไม่มีใครมาเซาะร่องแบบนี้ได้นะครับไม่มีใครสามารถทำได้เกิดจากธรรมชาติล้วนนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะฮะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของ บล็อกสำเร็จรูปนะครับตรงไหนที่โดน นะครับบล็อกมันก็จะกดลงไปก็จะเป็นลักษณะนี้ตรงไหนที่ไม่โดนก็จะเป็นโบนะครับโบเป็นลักษณะของ ปูนไม่ได้ฉาบเป็นลักษณะของปูนไม่ได้ฉาบพี่น้องที่รักนี่เรากำลังเจาะลึกนะครับการดูพระเนื้อโกเดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับงดงามมากองค์นี้เนื้อเนี่ยค่อนข้างนะครับที่จะ ละเอียดแล้วก็มี น้ำเยอะเพราะฉะนั้นการแกะบล็อกแม่พิมพ์ออกมาก็จะติดกับบล็อกแม่พิมพ์จึงกลายเป็นรอยเหนอะนะฮะรอยเหนอะนะฮะ ขนาดเป็นรอยเหนอะนะครับเนื้อก็ละเอียดนะฮะเนื้อละเอียดนะฮะงดงามมากนะครับบล็อกแม่พิมพ์ก็จะเป็นบล็อกที่สมบูรณ์สมดุลด้วยสมบูรณ์ด้วยนะครับ หลังเป็นหลังเขาเรียกว่าหลังปูนไม่ได้ฉาบนะฮะถ้าเราใช้หลักการพิจารณาของอาจารย์นันที่มาแบ่งปันพี่น้องวันนี้รับรองไม่มีพลาดในการดูพระเนื้อโกเดนะครับไม่มีพลาดพี่น้องที่รักครับ นี่ครับ นี่คือหลังแบบนี้นะครับ <coughs> เป็นหลังที่มากดทีหลังหลังจาก แกะบล็อกออกมาแล้วก็กดเป็นลักษณะหลังดอกจิกนะฮะมากดทีหลังนะฮะกดเพิ่มเข้าไปทีหลังนะฮะ แล้วเนื้อหาเป็นไงครับละเอียดนะฮะเม็ดมวลสารเท่านั้นที่จะเป็นเม็ดใหญ่นอกนั้นจะเป็นมวลสารที่เป็นจุดๆทั้งนั้นนะครับพี่น้องที่รักนะครับ นะฮะหลังแบบตะกรุดนะฮะตะกรุดทองคำอย่างนี้นะครับก็มีนะครับ ตะกรุดทองคำ9ดอกนะเห็นไหมครับลักษณะแบบนี้ก็มีนะพี่น้องที่รักครับเม็ดมวลสารเม็ดผงพุทธคุณเห็นไหมครับ นี่คืออธิบายเม็ดผงพุทธคุณ ภาพเดียวอธิบาย ได้เข้าใจถ้าใครเข้าใจก็จะเข้าใจเลยว่าเม็ดผงพุทธคุณเป็นลักษณะอย่างนี้ จะมีรอยแยกข้างๆเหมือนโยนหินลงโคลนเกิดจากการเซตการหดตัวของเม็ดผงพุทธคุณกับเนื้อหาของปูนนะครับของเนื้อพระน่ะมันแรงตึงผิวไม่เท่ากันแรงเซตแรงรั้งไม่เท่ากันนะครับและเม็ดผงพุทธคุณไม่ได้เป็นก้อนตั้งแต่แรกนะครับเป็นผงแต่ว่าการเวลาผ่านไปก็จะจับรวมตัวกันเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือสิ่งที่อัศจรรย์ในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้กราบขอบพระคุณนะครับ เว็บไซต์ดูพระ blogspot.com นะครับ พี่น้องไปตามดูในเว็บของท่านได้มีข้อมูลพระดีงามเยอะแยะมากมายนะครับพระในตำนานก็เยอะแยะภาพสวยงามอย่างยิ่งอาจารย์ขออนุญาตนำมาเป็นวิทยาทานให้แก่พี่น้องนะครับ ถ่ายภาพได้ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็พระเนื้อโกเดนะครับก็งดงามมากนะครับองค์นี้เนื้อโกเดแต่ว่าก็แก่อะไรครับ แก่น้ำมันตั้งอิ๋วเราจะเห็นว่าคราบน้ำมันตั้งอิ๋วอยู่ บนผิวพระนะครับอยู่ในเนื้อพระแต่อยู่บนสุดเห็นไหมครับเป็นคราบลักษณะน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับงดงามอย่างยิ่งนะครับมีเม็ดผงพุทธคุณนะครับข้างหลังเป็นลักษณะของปูนไม่ได้ฉาบเห็นไหมครับหลังปูนไม่ได้ฉาบ ขอบเป็นขอบสำเร็จรูปเห็นไหมครับเป็นขอบสำเร็จรูปนี่ครับหลักการพิจารณาง่ายมากๆถ้าใช้สไตล์ของอาจารย์นันง่ายมากๆในการพิจารณาพระเนื้อโกเดนะครับง่ายมากๆนะครับ องค์นี้ก็เป็นของ ดูพระ .blogspot.com นะครับกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะครับนี่ครับ เนื้อองค์นี้ <coughs> เป็นเนื้อที่เขาเรียกว่า ก้นครกแต่ว่าเป็นก้นครกสไตล์ของโกเดนะก้นครกสไตล์โกเดก็คือจะมีความ คือไม่แน่นเท่าไหร่กับการจับรวมตัวกันหลวมๆแต่เนื้อนั้นละเอียดเห็นไหมครับเนื้อละเอียดจะถือว่าเป็นเนื้อ ก้นครกแบบโกเดก็ได้หรือว่าเนื้อค่อนข้างหยาบก็คือมีส่วนผสมของส่วนผสมที่เป็นน้ำเนี่ย มันอาจจะแห้งไปหมาดๆนะครับหมาดๆไปนะครับเพราะกดลงไปมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้รวมตัวกันไม่ค่อยจะเนียนแน่นเท่าไหร่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นความคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่คือด้านข้างที่ไม่มีการตัดขอบนะฮะด้านข้างไม่มีการตัดขอบกราบขอบพระคุณเว็บดูพระ blogspot.com อีกครั้งนะครับนี่ฮะ นี่ครับไม่มีการตัดขอบนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับไม่มีการตัดขอบเป็นขอบสำเร็จรูปนะพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กรุณาติดตามนะครับกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่มาให้กำลังใจนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในเชิงอนุรักษ์ในสายอนุรักษ์ในสายอนุรักษ์ในสายอนุรักษ์นะครับย้ำนะฮะเพื่อให้พี่น้องได้ไปต่อยอดนะครับ ได้พิจารณาพระเครื่อง ด้วย ตนเองได้อย่างภาคภูมิใจนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องที่เรียนคอร์สออนไลน์นะครับอย่าลืมติดตามเนื้อหาในคลิปนะครับในบทต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ